ไม่สบายไงเพื่อน
ป่วย
เพราะเวลาเป็นหวัดอย่างเงี้ยกินพวกแบบผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆอะช่วยด้วยนะเพื่อน
ผลไม้
เออเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย ใช่ป่ะ
เออ
ส้มมะนาวเอยน้ำส้มเอยอะไรเงี้ย
เออ
นี่เราอยู่นี่พอดี
เอ๊ะเหมือนรู้
เหมือนรู้ดิ
อะไร
ร้านเนื้อส้ม
ร้านเนื้อส้ม
ร้านนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ทำไม
เขาเน้นเลยว่าน้ำส้มเขาทุกขวดเนี่ย มีเนื้อส้มผสมอยู่ในนั้นด้วย
มีเนื้อส้มขอลองหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยอ่ะ
โอเคมีเนื้อส้มอยู่ในนี้
มีเนื้อส้มอยู่นี่มึงลองเทมามึงจะเจอเกล็ดส้มอยู่นี่เลย
อู้ อุ้ยเจมส์ อู้ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ ดูดิดูดิ
เออ
น่ากินมากอ่ะขอชิมหน่อยได้ไหม
กับมึงเทขนาดนี้ก็จริงเถอะ เออ
อืมอร่อยด้วย
เออ
จากที่วิวเคยฟังรีวิวมาจาก
เออ
ที่พี่เขาเคยไปงานฤดูหนาวงานกระท้อนอะไรต่างๆอ่ะ
เออ
ที่ลพบุรีอ่ะเขาพูดกันปากต่อปากเลยนะ
ว่า
น้ำส้มเนี่ยเขารวมถึงสี่สายพันธุ์ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่
รวมรวมสี่สายพันธุ์เลย
ใช่ของเราไม่ใส่หัวเชื้อไม่ใส่น้ำตาล
น่ะไม่ใส่น้ำตาลแหละกินก็รู้แล้วว่าไม่ได้ใส่น้ำตาล
อ่าใช่ ใช่ก็ใช้น้ำส้มสี่ตัวสี่อย่างเพื่อให้มันได้รสชาติที่มันหวานเปรี้ยว
อืมอืม อืม
พอดีอ่า
แล้วว่าไง
มันลงตัว
สมชื่อเลยไหม
สมชื่อ
ไม่ผิดหวังไม่ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เฮ้ยแต่นอกจากนี้กูเห็นแบบเห็นอะไรข้างๆมีน้ำเสร็จต้องหาพวกของคาวกินวะเพื่อน
อ่าใช่ดิ
เดินตามดูซะหน่อย
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมีคุกไก่ฉีก
ร้านอะไรเขียงระเบิด
ได้มาแล้ว มีคุกไก่ฉีกเขียงระเบิดนี่เขามีเนื้อไก่ให้จุกๆแบบนี้เลยแล้วก็ใส่กากหมูด้วยนะ น่ากินมาก อืมอร่อย อืม อร่อย งานเขาจัดอยู่ที่ข้างเทศบาล ตำบลลำนารายณ์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมฝากร้านด้วยนะคะร้านเนื้อส้มน้ำส้มแท้แกะเนื้อมาเจอวิวที่งานมหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อยที่เทศบาลตำบลลำนารายณ์แล้วเจอกันนะ